เอาอีดี คือเก้า มองเห็นไหม มองไม่เห็น ตาบอด
รถ Honda City นะครับอ๋อไม่ใช่ครับโทษที Brio ครับ
นี่ ตาบอดไม่มีเหลือง
ติด V Plus แปดพัน บาทเท่านั้นครับ ฟิล์มเซรามิกอย่างดีจาก ประเทศเกาหลี เย็นสบาย ประหยัดทรัพย์นะครับสำหรับรถที่ท่านฟิล์มเริ่มเสื่อมนะครับ เบลอมองไม่ชัดนะครับ ได้ฟิล์มแถมมาเกิน ห้า ปีแล้วก็มาเปลี่ยนได้นะครับ
เก้าหน่อยไม่ได้แกง เว้ยเว้ยเว้ย ลงเตียงเลย
ติดสี่สิบทั้งคันเลยเหรอ
เตียงก่อนนะพี่
เบอร์ สี่สิบป่ะเนี่ย
ไอ้หนึ่งห้ากับสี่ศูนย์
อ่า หนึ่งห้า
ก่อนน้ำเลยก่อนน้ำเลย
อ๋อมีหน้ามองจากข้างนอกย้อนแสงก็สว่าง
แม่นบ่ล่ะ ก็กันกระดาษดอนเต็มไปหมดแล้ว
ล้างกระจกครับ ปาบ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 
ตัวเราแล้วอ่ะ
โอ้ยอย่าว่า
โอ้เก่าแล้ว
ฮะ
ช่วงนี้หนาหนาว นี่เหรอ
เอาออกดิ
เขาว่าของเขาอีกว่าหาย
เอ้าพี่สติ๊กเกอร์ผมไปไหน
ก็
เอาละ